ฮัลโหลเธอในที่สุดฉันก็เจอเพื่อน influ วัยเดียวกันของฉันแล้วจ้า อาม่าแต๋วแห่งหลานมา
ฮัลโหล สวัสดีอากงตืออากงตือ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจด
ช็อต feel หนูมากแรงมากเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้หนูมีนัดทำกิจกรรม exercise แต่ว่าวัยสาวสะพรึงอย่างเรา
เจอครั้งแรกก็โอ้โหโอ้โห
ขอบคุณค่ะอาม่าก็สวยเหมือนกันนะคะปัญหาที่พบก็คือเรื่องลมค่ะอาม่าหนูลมเยอะมาก
ยอด
ท้องอืดอ๋อ อาม่าทำไมทำหน้าเศร้าอ่ะ <laughs> ปัญหาที่หนูเจอบ่อยนะคะลมเยอะนะคะท้องอืดนะคะระบบย่อยก็ไม่ดีธาตุก็ไม่สมดุล ธาตุไม่สมดุลหนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้
ม่าจะมาแนะนำทริคออกกำลังกายเบาๆที่คนวัยหกสิบบวกทำได้ท่าที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เบาๆอ้าวยกมืออ้าวยกขาหนึ่ง ยกมือขึ้นเอาเอ็นตัวไปทางนู้น
อาม่าช่วยดึงหนูหน่อย
เออเออ เออแยกขาออกเอาเอ็นตัวไป เออ แยกขายกมือขึ้นพนมตั้งสมาธิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอาม่าค่ะหนูไม่มีสมาธิค่ะหนูนึกถึงแต่หลานอาม่าอาเอ็มค่ะอาเอ็มค่ะเอ็ม
อืม ตกไปหน่อย
อาม่าค่ะนอกจากจะออกกำลังกายแล้วมีอะไรแนะนำให้หนูบ้างไหมคะอาม่าค่ะ ว้ายอะไรคะอาม่าค่ะ
ยาธาตุสี่ตากิเลนค่ะขับลมแก้ท้องอืดช่วยได้ดีมากบำรุงธาตุจากขิงสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็น
ใช่
ต์
ตัวนี้นะคะเวลาอาม่ามีอาการน่ะม่าจะทานเป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะค่ะ
อือหือ
ใช่ทานหลังอาหารเมื่อมีเวลาอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย
ค่ะ
ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายให้สมดุลได้เลยค่ะ
ยาธาตุสี่ตากิเลนตัวนี้นะคะหนูทานอยู่แล้วเพราะว่ามีติดอยู่บ้านตลอดพออายุเริ่มเยอะอุ๊บ หนูก็ไม่กังวลค่ะอาม่าค่ะเพราะตัวนี้ก็เป็นอีกทริคสำหรับดูแลตัวเองของหนูเหมือนกัน
ยาธาตุสี่ตากิเลนนะคะซื้อติดไว้บ้านดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นร้านเภสัชหรือร้านค้าใกล้บ้าน
ค่ะ ยาธาตุสีตากิเลนช่วยขับไล่ลมสมดุลธาตุอุ่นใจค่ะอาม่าค่ะหนูพอจะเป็นสะใภ้ของอาม่าได้ไหมคะ
หรือต้องเป็นอากง ต้องเป็นอากงต้องเป็นอากง ไม่ใช่อาสะพ้าย
อาม่าช่วยเอามือมาอังจมูกหนูหน่อยหนูมีลมหายใจอยู่ปะ
โอ้ยังมีอยู่โอ้ยังมีอยู่
<laughs>